งาน Bangkok Jewelry Week 2024 วานนี้ที่จัดโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ GIT เพื่อสร้างเส้นทางถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนเก่าแก่เชิงสร้างสรรค์ เริ่มตั้งแต่เขตบางรัก สัมพันธวงศ์และพระนคร ให้เป็นแหล่งการค้าส่งค้าปลีกอัญมณีและเครื่องประดับโดยนายพิชัยนริฑพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่า รัฐบาลมีแนวทางที่จะให้ไทยเป็นฮับการค้าอัญมณีและเครื่องประดับโลก ซึ่งประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางการซื้อขายพลอยสีและเครื่องประดับที่ใหญ่ที่สุดของโลก โดยในกรุงเทพมหานครมีผู้ประกอบการอัญมณีและเครื่องประดับรวมกว่า 5,000 ราย โดยเฉพาะใน 3 เขตหลัก ได้แก่เขตบางรัก สัมพันธวงศ์ และพระนคร มีร้านค้าอัญมณีและเครื่องประดับกระจายอยู่ 2,000 ราย คิดเป็น45% ของผู้ประกอบการทั้งหมด ซึ่งสร้างมูลค่าซื้อขายจำนวนมหาศาล งานครั้งนี้เป็นความมุ่งมั่นที่จะสร้างหมุดหมาย หรือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้กับประเทศ เน้นสร้างการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน สอดคล้องกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของภาครัฐ นำเอกลักษณ์ที่สะท้อนวัฒนธรรมของไทย สร้างความจดจำให้เกิดความต้องการเลือกซื้อสินค้าในเส้นทางท่องเที่ยว ส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นสวรรค์แห่งการช้อปปิ้ง กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย กระจายรายได้ไปสู่ชุมชน และประเทศชาติอย่างยั่งยืน
การจัดงานครั้งนี้และได้สร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้กับกรุงเทพมหานคร สร้างเส้นทางท่องเที่ยวสายอัญมณีและเครื่องประดับบางรักสัมพันธวงศ์พระนครพัดพลิกฟื้นความยิ่งใหญ่จากอดีตถึงปัจจุบัน ผู้บริโภคนักท่องเที่ยวก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกหาเลือกที่จะลองผลิตด้วยตัวเองได้ มั่นใจได้ว่าหากเลือกซื้ออัญมณีและเครื่องประดับกับร้านค้าหรือผู้ประกอบการที่เข้าร่วมในงาน Bangkok Jewelry Week 2024 นี้จะได้เครื่องประดับที่มีมาตรฐาน
ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์จะร่วมส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมและโครงการที่ดีเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการทั้งรายเล็ก รายย่อยและรายใหญ่ มีโอกาสในการนำเสนอผลงานเครื่องประดับและฝีมือเชิงช่างให้โลกได้เห็น นิตยา คุณสิม รายงาน